สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระสุดท้ายของพรรษานี้นะครับ วันนี้ก็จะออกพรรษาแล้วนะครับ ไปวัด ตามปกติครับ ก็กำลังจะไปวัดนะกำลังจะไปวัดนะขึ้นรถ เดี๋ยววันนี้ขับรถไปวัดนะครับ นี่ก็ เท่าไหร่นะฮะ หกโมงห้าสิบเจ็ดนาที นะครับ เดี๋ยวก็เจ็ดโมงถึงวัดพอดี ไปพบกันที่วัดครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวทิตาโภเวนโยเหติสุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนโตสังกปาน จันโทปนะละโสยะถามณิโชติลาโสยะถา
ครับวันนี้ก็พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับมานั่งคุยกันอยู่ที่ ริมแม่น้ำปิง อากาศดีครับวันนี้ครับ ก็ออกจากวัดมา ก็มาทานข้าวต้มร้านอร่อยตรงข้ามเนี่ย เห็นก็ริมน้ำบรรยากาศดีนี่ก็เออเรามานั่งพูดริมน้ำดีกว่านะครับ ดีครับสดชื่นดีนะฮะเหมือนจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ แต่เสียงอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่าเพราะว่ามีเสียงรถอยู่ข้างบนถนนอยู่ข้างบนนู้น นะอันนี้เราลงมาข้างล่างนะฮะริมแม่น้ำนั่นจะเห็นวิวแม่น้ำที่ถ่ายให้ดูนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถรบกวนบ้าง ไม่แน่ใจว่าจะชัดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดูครับ ก็วันนี้ก็ที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับอย่างที่บอกไปแล้วตั้งแต่ ก่อนไปวัดนะฮะแต่ว่าลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้วนะ ก็เป็นวันพระสุดท้ายของพรรษานี้นะครับ ท่านเจ้าอาวาสก็ มีย้ำเตือนนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ พระจะต้อง ภาวนาคือเป็นเป็นพิธีของสงฆ์นะบอกว่าวันนี้คือจะจะออกจากพรรษาแล้วนะครับ แต่ท่านบอกว่า ทำพิธีนั้นเสร็จปั๊บไปเลยเนี่ย ไม่ได้นะฮะขาด ขาดพรรษาเลยทันทีหนึ่งวันนะ ต้องอยู่อีกหนึ่งราตรีต้องอยู่อยู่อีกหนึ่งราตรีนะครับต้องนอนอีกคืนหนึ่ง แล้วพรุ่งนี้ตีห้าสี่สิบห้านะถึงจะถึงจะ ลาสิกขาได้ ถึงจะถือว่าอยู่ครบพรรษานะครับ เนี่ยครับก็เป็นเป็นรายละเอียดนะฮะวันนี้ท่านก็พูดถึง การ ทำอะไรเนี่ยจะต้องคิดถึงรายละเอียดนะครับท่านเจ้าวาดเป็นคนที่ที่มีรายละเอียดแบบนี้นะฮะ แล้ววันนี้ก็มีเรื่อง มีเรื่องตลก <laughs> ขำๆวันนี้คนไปวัดเยอะมากนะครับแล้วก็ ปกติเนี่ย หลายหลายวันพระที่ผ่านมาเกือบทั้งพรรษาก็ว่าได้นะ อ่า เวลาที่เราถวายภัตตาหารแล้วเนี่ยนะถวายภัตตาหารแล้วเสร็จ มัคคทายกก็จะเชิญนะคนที่มาทำบุญเนี่ยไปถวายภัตตาหารยกบาตรยกสำรับถวายพระนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้เหมือนเดิมผมก็เห็นว่าโอ้คนเยอะเดี๋ยวคงมีคนถวายเจ้าว่า ปรากฏว่าคนเยอะจริงไปถวายจริงเดินผ่านเจ้าวาดได้หมด <laughs> เจ้าวาดนั่งหัวแถวเดินผ่านเดินผ่านได้หมดเลยไปถวายพระเอ่อที่อยู่ในอันดับถัดไปนะ เราก็นั่งมองอยู่วันนี้คนเยอะเรานั่งอยู่ห่างมากอยู่เกือบท้ายศาลาแล้วนะ นั่งมองอยู่เอ๊ะไม่มีใครถวายภัตตาหารเจ้าอาวาส แล้ววันนี้นะครับจนกระทั่งเขากลับมาหมดแล้วไม่มีใครถวายจริงต้องลุกลุกขึ้นไปถวาย ภัตตาหารเจ้าอาวาส ได้บอกท่านว่าผมนั่งมองอยู่ไม่มีใครถวายภัตตาหารนั่นเลยเจ้าอาวาสบอกกลัวกลัวหรือไงไม่รู้กลัวเจ้าอาวาสหรือไงไม่รู้กลัวโดนหรือไงไม่รู้ <laughs> ผมก็ขำๆก็มานั่งคิดนั่งคิดเล่นๆนั่งคิดเล่นๆขำๆว่าเอออะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเราจริงๆเนาะเหมือนที่เราเคยพูดกัน อะไรที่มันเป็นของเราก็เป็นของเรานะ พูดกันให้ละเอียดกว่านั้นอะไรที่เป็นงานของเรา เราก็ต้องทำ ไม่รู้นะคนเยอะแยะแต่ว่าทำไมก็ต้องเว้นไว้ให้เราไปถวายนะครับ เนี่ยอะไรที่เป็นบุญของเราเราก็ได้แน่เห็นไหมเนี่ยบุญของเรา ไม่มีใครแย่งนะครับก็ กลายเป็นอย่างนั้นไปนะเออ ก็เลยแบบอืม เห็นอะไรแปลกๆอีกทีนะครับ อะไรที่เป็นบุญของเราก็เป็นบุญของเราเนาะนะอะไรที่เป็นงานของเราเราก็ต้องทำนะอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เออคิดได้หลายหลายแง่หลายมุมนะ หรือคิดว่า ท่านท่านพูดว่าสงสัยจะกลัวนะคืออาจจะต้อง <coughs> เอาคนที่แบบประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> กลัว กลัวมีความกลัวนะเกรงบารมีกันอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะประมาณนี้นะครับก็คิด คิดไปได้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังขำๆครับเล่าสู่กันฟัง อ่า วันนี้ก็อิ่มอกอิ่มใจแหละเพราะว่า ทำสมความตั้งใจคือไปทำบุญวันพระในพรรษานี้ครบทุกวันพระ นะก็มีโอกาสแล้วก็มีเวลาก็รีบทำนะครับ อะไรก็ตามที่ ทำแล้วเนี่ยเป็นเสบียงติดตัวนะ ผมมีความเชื่อว่า ตายไปแล้วนะไม่มีใครอะไรไปได้นะครับเพิ่งฟัง ธรรมเทศนาของของพระรูปหนึ่งที่ท่านบอก เนี่ย ความตายเนี่ยท่านถามโยมทั้งหลาย ความตายเนี่ยแน่นอนกี่เปอร์เซ็นต์ โยมยังอึ้งๆนะเราฟังอยู่ในคลิปเราก็บอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนต้องตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านบอกเวลาเราขึ้นเครื่องบินเราขึ้นเครื่องบินหลายครั้งนะขึ้นเครื่องบินจน มีช่วงหนึ่งขึ้นเครื่องบินจนเบื่อ สิบเดือนขึ้นไปสามสิบสี่สิบไฟล์ ขึ้นเครื่องบินเขาจะต้องมีสาธิตเนี่ยการใช้อุปกรณ์ ความปลอดภัยเพื่อเตรียมตัวเตรียมตัว ในสภาวะฉุกเฉิน มันถามว่าขึ้นเครื่องบินนี่มีโอกาสเครื่องบินตกกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้น้อยมากน้อยมาก ขนาดเปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนั้นต้องยังเตรียมตัวนะต้องยังเตรียมตัวกันทุกไฟล์เลยนะขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องดูสาธิต เปอร์เซ็นต์น้อยขนาดนี้ยังต้องเตรียมตัว แต่ความตายเนี่ยมันตายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เตรียมตัวกันบ้างไหมโอ้คำถามนี้กระแทกใจมากตายร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเตรียมตัวไหม มีใครเตรียมตัวตายบ้างไหม นะ อยู่สบายตายดีท่านบอกชอบซื้อคำนี้บ้างอยู่สบายตายดี ตายดีเป็นยังไงตายดีก็คือตายด้วยความไม่ทรมานตายด้วยความ จิตใจ จิตสุดท้ายก่อนตายเนี่ยพาเราไป สู่สุคติภูมิ สู่สุคติภูมิ ซึ่งท่านบอกว่าอันเนี้ยมันต้องเตรียมต้องเตรียมตัวต้องรู้นะครับแล้วก็ นี่คือสิ่งที่ โอ้แค่คำถามแค่นี้นะครับ ก็ฝากถามนะฝากถามต่อไปนะครับก็เอามาแชร์ ว่าเราก็ควรจะเตรียมตัวนะครับ เนี่ยนึกอยู่กันโอ้อยู่สบายตายดีบอกโอ้โหสองคำนี้นี่เอามาขยายได้เยอะเลยอยู่สบายตายดีอยู่สบายใจสบายกายดูแลรักษาสุขภาพออกกำลังกาย ทำบุญ นะครับ ทำทั้งเรื่องกายทั้งเรื่องใจ ตายดีก็เตรียมเตรียม ก็มีรายละเอียดเยอะแยะเลยซึ่ง ถ้าใครสนใจเนี่ยใน YouTube เยอะแยะหมดนะครับก็ไปดูเอานะครับครับก็บุญมาฝากกันเช่นเดิมครับเป็นวันพระสุดท้ายของพรรษานะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ วันนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเดือนหน้าก็ได้สิบสองแล้วลอยกระทงแล้วนะเนี่ย แม่น้ำ ลอยกระทง <laughs> นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามกันครับแล้วก็พบกันใหม่ครับในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ